ร้านใหญ่มากร้านข้าวต้ม นายฮ้อปูดองลำลูกกาคลองสองนะคะ ลูกบอกว่า แม่เดี๋ยวลูกพาไปกินข้าวต้มร้านหนึ่งไม่ต้องง้อโหงว ไม่ต้องรอนานแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็ถูกกว่าด้วย เนี่ยเดี๋ยวพี่เพนก็เลยพาทุกคนมากินด้วยนะคะ
อุ้ยหมูกรอบน่ากินมากเลยอะ
ไหนถูกกว่าที่นู่นร้อยหนึ่งทุกอย่างตรงไหนที่ลูกบอกว่าถูกกว่า
แต่มันไม่ได้ราคาแพงอะ
ฮะ
มันไม่ได้ราคาแพงแล้วไม่ได้
ลูกบอกว่าแปดสิบบาทว่า
ผัดผักไหม สิบบาท
อ๋อมันมีหลายอย่าง
ยังยังไม่ได้สั่งเลยค่ะ
อ๋อไอ้หน้าแรกสงสัยปลาเป็นตัวตัวแน่เลยเมื่อกี้
เอาอะไรบ้าง ใช่ปลาเป็นตัวตัวราคาก็เท่านั้น เอา โอเค
ไข่เจียวปู
เหรอเมื่อกี้กุ้งแช่น้ำปลา
ไข่เจียวกุ้งเจ็ดสิบไข่เจียวปูเก้าสิบ
เอานี่ไหม อะไรนะต้มจืดเยื่อไผ่
เออเอาซุปเยื่อไผ่ อันนี้เอาต้มตีนใช่ไหมเอาซุปเปอร์ใช่ไหม
เออเอา
มีซุปเปอร์ไหมคะเอาซุปเปอร์ด้วยหนึ่ง
มีแต่น้ำมึง
มีผัดผักไหมผัดผักอะไร
เอาผัดผักบุ้งไหม
เอาหมูทอดน้ำปลาเหมือนเดิมอ่ะ
ผัดผักบุ้ง
เดี๋ยวบุ้งไฟแดงนะ
หมูกรอบผัดผักบุ้งหมูกรอบ
เอาเลย
ยำไหม
ยำได้ ถ้ายำไม่
เออได้เอาดิ
หมึกไข่ไหมล่ะ
แล้วมันคือยำอะไรมีเหรอเขามีเหรอ เอายำดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ยำอะไรอ่ะ ยำปลาสลิดทอดกรอบ
อืมยำปลาสลิด เราก็ใส่ปลาตัวเล็กตัวน้อยไปด้วยได้ไหม สลิดด้วยแล้วปลาเล็ก
อ๋อไอ้พวกต้มเยื่อไผ่อะไรพวกนี้หกสิบบาทเองเนาะต้มมะระ ต้มหน่อไม้จีนหกสิบบาทอุ้ยเอาไส้พะโล้อ่ะอยากกินอ่ะ
นะเอาไส้พะโล้อีกหนึ่งนะคะ เป็นไส้เป็ดใช่ไหม
หอยหนึ่ง
เหมือนแม่บอกแม่จะเปลี่ยนอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อนี่เอาไปไส้พะโล้ทอดแล้วกันไม่เอาแม่ ออกกำลังกายมาเพื่อสิ่งนี้
ซุปเยื่อไผ่กระดูกหมู น่ากินนะเนาะหกสิบเองด้วย ทานหอยลายเท่าไหร่
ไปขอเมนูเขาหน่อยดิ
ไม่ได้ อร่อยมากอย่างสุดเลย แล้วเขาก็เอาแต่ตัวอยู่ในฝาฝาเดียวอ่ะ คือทุกตัวดีหมด
ไม่เอา กินอะไรกินไข่เจียว
อันนี้อะไรยำปลาสายฝน เดี๋ยวค่อยใส่ราคาให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้ยผัดผักบุ้งหมูกรอบ น่ากินทุกอย่างเลย ถ้าสีมันเหมือนของจริงก็ดีแหละ สีมันแบบอมเหลืองไง
ไม่มันเป็นที่หน้าจอลูก
คลิป คลิปที่ถ่ายออกมา
มันเป็นหน้าจอเพราะว่าถนอมสายตา
อ๋อเอาเหรอ
มันเป็นส่วนหัวเขาทั้งสองอันที่ง่ายที่สุด
เหมือนจำได้
แต่ที่ตำแหน่งเดิมเลยนะ
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดชิ้นใหญ่ๆ
หา เหมือนกูจำได้ว่าเปลี่ยนชื่อร้าน